ส่งงานครับ Honda CRV Gen สาม เครื่อง สองพัน ล้อเดิม เครื่องเดิม กรองอากาศเดิม นะครับ อันนี้ ดูเสร็จแล้ว นะครับ มีการปรับค่าเรียบร้อย จูนถนนจริง ทุกคันครับ จับส่วนผสมทุกคัน เอ เอฟ เดินเบาครับ อันนี้น้ำมัน อี ยี่สิบ ลูกค้าจูนใช้ อี ยี่สิบ นะครับ โอเค CRV Gen สาม เครื่อง สองพัน อืม ดูเลขไมล์กัน ไมล์สองแสนกว่านะครับ อีกจุดหนึ่งของ CRV อ่า Gen สาม เครื่อง สองพัน ปัญหาคือรอบเดินเบา รอบเดินเบาโรงงานต่ำ นะครับ พอใช้งานไปนานๆ ก็จะมีอาการสั่น มาจากพวกยางแท่นเครื่องอะไรพวกนี้ นะครับ ยิ่งลิ้นลิ้นสกปรก ก็จะยิ่งสั่นเยอะเลย รอบรอบก็จะต่ำลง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  สังเกตดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานแล้ว อันนี้ปรับให้ด้วยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือพวงมาลัยนิ่ง นิ่งขึ้นเยอะครับ คอนโซลคอนโซลไม่สั่นไม่อะไรทั้งนั้น อ่ะ โอเค เปิดแอร์ปกติ นะครับ มา เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกัน เครื่อง สองพัน ล้อเดิมกรองอากาศเดิม มา ลองดูนะครับ ศูนย์ถึงร้อย ลองดูครับว่าศูนย์ถึงร้อย ดีกว่าเดิมยังไง นะครับ ลองจับกับรถตัวเองดู สำหรับคนที่ใช้ CRV เครื่อง สองพัน นะครับ อ่ะ ไออาการเดินเบาสั่นเนี่ย เป็นทั้ง CRV แล้วก็ Accord CRV Gen สาม Gen สี่ Accord Gen แปด Gen เก้า นะครับ สองพัน เป็นเหมือนกันหมดทั้งคู่ นะครับ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ